พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
มาดูความหมายของการบวก การใช้เครื่องหมายบวก และการบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้ากันนะครับ ปูมีดอกไม้สองดอก เพื่อนให้อีกหนึ่งดอก ปูมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก การหาคำตอบของเรามีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่ง นับจำนวนดอกไม้ หนึ่ง สอง สาม นับจำนวนดอกไม้ทั้งหมดได้สามดอกนะครับ ปูมีดอกไม้ทั้งหมดสามดอก วิธีที่สอง นับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง นับต่อจากสองไปอีกหนึ่งจำนวนเป็นสามหรือนับต่อจากหนึ่งไปอีกสองจำนวนเป็นสอง สาม ดังนั้นปูมีดอกไม้ทั้งหมดสามดอกนะครับ การนับต่อ ถ้านับต่อจากจำนวนที่มากกว่า จะช่วยให้หาคำตอบได้เร็วขึ้นนะครับ
การนับจำนวนสิ่งต่างๆทั้งหมดตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป เรียกว่าการบวก จำนวนที่ได้จากการบวก เรียกว่าผลบวก การใช้สัญลักษณ์เขียนประโยคแสดงวิธีการหาคำตอบ เรียกว่า ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก เช่น ปูมีดอกไม้สองดอก เพื่อนให้อีกหนึ่งดอก ปูมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก อ่านว่า สองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไร ปูมีดอกไม้สองดอก เพื่อนให้อีกหนึ่งดอก ปูมีดอกไม้ทั้งหมดสามดอก สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สองและหนึ่งเป็นจำนวนที่นำมาบวกกัน สามเป็นผลบวก บวกคือเครื่องหมายบวก เป็นสัญลักษณ์แสดงการบวก เท่ากับคือเครื่องหมายเท่ากับ แสดงการเท่ากัน
การแสดงวิธีการบวกอาจเขียนในแนวตั้งได้ จากโจทย์ สองบวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไร เขียนในแนวตั้งได้ สองบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่ง เท่ากับสาม สองเป็นตัวตั้ง หนึ่งเป็นตัวบวก สามเป็นผลบวกนะครับ
เด็กผู้ชายสามคนกับเด็กผู้หญิงสี่คน รวมเป็นเด็กกี่คน วิธีที่หนึ่ง นับจำนวนเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับจำนวนเด็กทั้งหมดได้เจ็ดคน รวมเป็นเด็กเจ็ดคน
วิธีที่สอง นับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง นับต่อจากสามไปอีกสี่จำนวนเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด หรือนับต่อจากสี่ไปอีกสามจำนวนเป็น ห้า หก เจ็ด รวมเป็นเจ็ดคนนะครับ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สาม บวก สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
เด็กผู้ชายสามคน เด็กผู้หญิงสี่คน รวมเป็นเด็กเจ็ดคน
แสดงวิธีการบวกตามแนวตั้งได้ สาม บวก สี่ เท่ากับ เจ็ด มี สาม เป็นตัวตั้ง สี่ เป็นตัวบวก และ เจ็ด เป็นผลบวกนะครับ ศูนย์ กับการบวก ไปดูตัวอย่างแรกกันนะครับ จานใบแรกมีปลาทอดหนึ่งตัว จานใบที่สองไม่มีปลาทอด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ หนึ่ง บวก ศูนย์ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นับจำนวนปลาทอดในจานทั้งสองใบรวมกัน ได้หนึ่งตัว หนึ่ง บวก ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ จำนวนนับใดบวกกับ ศูนย์ จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นนะครับ กล่องใบแรกไม่มีขนม กล่องใบที่สองมีขนมสามชิ้น เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ศูนย์ บวก สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นับจำนวนขนมในกล่องทั้งสองกล่องรวมกันได้สามชิ้น ศูนย์ บวก สาม เท่ากับ สาม ศูนย์ บวกกับจำนวนนับใดได้เท่ากับจำนวนนับนั้นนะครับ การสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวน เริ่มจากตัวอย่างแรกกันเลยนะครับ ช้อนสามคัน ส้อมสองคัน นับจำนวนรวมกันได้ ห้า สาม บวก สอง เท่ากับ ห้า นะครับ สาม เป็นตัวตั้ง สอง เป็นตัวบวก ห้า เป็นผลบวกนะครับ หรือส้อมสองคัน ช้อนสามคัน นับจำนวนรวมกันได้ ห้า สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า นะครับ สอง เป็นตัวตั้ง สาม เป็นตัวบวก ห้า เป็นผลบวกนะครับ เมื่อสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกจะได้ผลบวกเท่ากัน ดังนั้น สาม บวก สอง จึงเท่ากับ สอง บวก สาม นั่นเองนะครับ ดอกไม้สีแดงห้าดอก ร่วมกับดอกไม้สีขาวหนึ่งดอก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ ห้า บวก หนึ่ง เท่ากับ หก หรือสลับกัน ดอกไม้สีขาวหนึ่งดอก ดอกไม้สีแดงห้าดอก เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น หนึ่ง บวก ห้า เท่ากับ หก นะครับ เมื่อสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกจะได้ผลบวกเท่ากัน ดังนั้น ห้า บวก หนึ่ง จึงเท่ากับ หนึ่ง บวก ห้า นะครับ
การบวกจำนวนนับสองจำนวน เมื่อสลับที่กันจะได้ผลบวกเท่ากัน